ครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปสาธิตวิธีจั๊มสตาร์ทรถยนต์นะครับ ก็ รถ3คันนี้เราถอดแบตเตอรี่ออกมาหมดแล้วนะครับและเดี๋ยวเราจะทำการจั๊มสตาร์ทแบบไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ครับผมคันแรกครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะครับวิธีสตาร์ทก็ง่ายนิดเดียวครับเอาสายที่แถมมากับ ชุดนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็จั๊มสตาร์ทได้เลยครับไม่ต้องเซตค่าอะไรตัวนี้เป็นตัวอัตโนมัติครับ สีแดงหนีบขั้วบวกครับสีดำหนีบขั้วลบครับ ครับผมสตาร์ทเลยครับ ครับผมทีเดียวติดเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเครื่องยนต์เบนซินนะครับต่อมาเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซล เช่นเดียวกันไม่มีแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับก็จั๊มสตาร์ทเหมือนเดิม สีแดงหนีบขั้วบวกนะครับ สีดำหนีบขั้วลบนะครับ อันนี้ครับจั๊มเลยครับ ทีเดียวติดเช่นเดียวกันนะครับ ออกแล้วครับ ต่อมาครับเป็น เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะลองจั๊มสตาร์ทแบบไม่มีแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ เช่นเดิมก็สีดำหนีบขั้วลบนะครับ สีแดงหนีบขั้วบวกนะครับ อ้าวจั๊มเลยครับ ทีเดียวติดเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านใดที่สนใจสั่งสินค้าแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ หรือทักแชทแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ